ครับการบวชในครั้งนี้นะครับอ่าอย่างแรกที่ผมได้ก็คือ ผมได้ทำบุญอุทิศไปให้แม่ซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็รวมทั้งบรรดาญาติญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนบวชเนี่ยผมได้ดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่ แล้วก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกยิงนกตกปลาอะไรพวกนี้ครับหาปลาหาปลาอะไร แต่ว่าพอมา ได้มาบวชแล้วปุ๊บก็ได้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษของการกระทำ ในสิ่งพวกนี้ที่ว่ามันผิดศีล มัน ทำให้ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นเลยตกต่ำลงนะฮะ
บวชกันเถอะ เรามีจัดบวชพระทุกเดือน ที่ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี